สวัสดีจ้าพี่น้อง มา เช้านี้ เช้ามืด มืดเลยเด้ เช้ามืดเช้ามืดเลย เช้ามืด ลุกมาข้างหม้อข้าวพี่น้อง <coughs> แม่เราจะไปวัดเนาะ อันนี้มันสิไต่เข้าเรือน ไปหลังคา พอเด็กน้อยลุกมาดังไฟให้แต่ดึกเลย ย้านบ่ทัน ดังไฟให้แล้วไปไสบุ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง คันเพิ่นบ่มาก่อนเดะ <laughs> น้องบีจกข้าวอยู่ จกข้าวไปใส่กัน <coughs> ดังไฟ เอาข้าวใส่ให้เราแล้วแล้ว นำหาบ่เห็น เอ้า แม่นไปไสว่าซั้น เปิดประตูย่างออกไปผู้เดียว กับลูกน้องสองตัว ไป เดี๋ยวสิพานำไปเบิ่ง อ้อ มาแล้ว มาแต่ไส ยามเบ็ด <laughs> ได้บ่
นี่แหละ
โอ้ได้ผักบุ้ง
อืม
ยามเบ็ดคือได้ผักบุ้งเอาบ่หมดเด้อนี่บ่หมดกำไว้วางไว้เตียงให้เขา ไปยามเบ็ด <laughs> เขาสินำไปเบิ่งเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นมาก่อน นี่ล่ะพี่น้องบ่มีหยังมากมาย ใส่กะคุนะเขาสิเอาใส่ถุง ได้ผักบุ้ง อืมยอดเอเล่เลย
บ่หมาย
งามคัก
เรียกได้พบว่า
บ่หมาน
อืม ดูข่าวก็ดีอย่างนี้ดี ข่าวก็ทำว่าของคือ เอาไปคือ เขามาช่อง จุดเก่า
เงียหยัง
เสียเดือน
เงียไส้เดือน แต่เช้าๆพี่น้อง
อะไรอย่างมันก็เนี่ยก็เคย เป็นสีขาว
ผู้ใด
นะ
เขาเจ้ามายามคือกัน
โอ้
เขาเจ้ายามเบ็ดคือกันบ่
อืม
ผู้ใดแยงไฟหรือไฟสีขาวว่าซั่นเพิ่นว่า อืม แต่เช้าแต่เช้า บรรยากาศ แต่เช้าๆเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้มีหยังมากมาย บ่ทันเห็นแสงเห็นหยังดอก มันแต่ดึก บ่มาค้างมาเข้า ตาก็บ่ทันได้ลุก หาถุงใหญ่ใส่
ใส่ คือตะกัว แม่นะครับ
แม่นเราเสียบเฮ็ดหยังน้ำร้อน
นะ
แม่นเราเสียบน้ำร้อนเฮ็ดหยัง
มันจะชื่อ เจ้ากึ่งนะแต่เด้ งานของงานขาดมากเลยแต่เด้ ลูกไปแก้เหรอ นอนเลยคือ
เสียบน้ำร้อนสิกินกาแฟ
แม่เลย
กาแฟหมดว่าหั้น
เสียบบ่ได้ใส่ กำลังอากาศดี
น้ำหมอก
ผมบอก
น้ำหมอกหรือยางฝน
เนี่ยที่บ้านเฮา
ตกอยู่เดะเนาะมื้อคืนเนาะ
ตกขาก็นี่นะ
แม่นบ่ มื้อคืนก็ตกอยู่ แต่ว่าบ่แรง ตกแป๊บเดียวค่อยค่อย
เราใช้เวลาขาพี่น้อง ขามาถึงกลับไป
บ่ทันได้มาแหล้ว
ดีเลยแล้ว
ตีสี่กว่า ตีห้าไป เพิ่นมาก็ตีห้ากว่า
คือเลยหลุดว่า
อยากกาแฟ
แก้วมันนี่
ไปแล้ว ไปเบิ่งกาแฟ อ้าว เบิ่งไปเงินบ่เอา เบิ่งก็สิได้กลับมา ไปไปกับพี่น้องขอบพระคุณหลายหลายสำหรับคลิปนี้เนาะ มื้อนี้ขอตัวลำลาไปก่อน กราบสวัสดีจ้า